สวัสดีครับ งานแคมป์รถตู้ เอาเลย เอาเลย มันนอนได้สองคน ร้อน โอเค ตรงนี้อ่างเก็บน้ำนะครับ พิกุลทอง อยู่ในตำบลกะลุวอนะครับ ก้ำกึ่งกับกะลุวอเหนือ อยู่ใกล้ๆ กับศูนย์พัฒนาพิกุลทองนะครับ ตามโครงการพระราชดำริ โอเค เนี่ย วันนี้มาประมาณ 10 คันเนี่ยนะ นี่กำลังทยอยมานะ โอเค จัดก่อน จัดก่อน คันนี้ปาเจโร่นะครับ โชกุนนะครับ โชกุน คันนี้รถมาเลนะ รถมาเล ฝั่งโน้นรถบูโดนะครับ ช่างอุสมานะครับ การช่าง นี่เออร์แวนนะครับ ของผมเอง อันนั้นของบังยานะ บัดดี้ อันนี้มิซูนะครับ ประตูเปิดซ้ายขวาได้นะ ประตูเปิดซ้ายขวาได้ โอ้ อันนี้มิซูด้วย โอ้โห สวยงาม เห็นไหม ง่ายๆ นะ วิวสวย นั่งชิวๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวเย็นนี้นะครับ อุ้ย อลูมิเนียม เปิดไม่ออก <laughs> เอ้า เสร็จ ลงไปข้างล่างแล้ว โอเค นี่มันอาจารย์นะครับ โอเค นี่ไก่ทอด น้ำพริก โอ้ ดูข้าวหมกก่อนนะครับ ไม่ธรรมดา โอเค ยาวเลย เดี๋ยวมีเสียงบอก <laughs> เดี๋ยวโครมบอก สีกลืน คืนนี้มีเครื่องปั่นไฟดูหรูมากเลย แกะให้ดีนะเว้ย เดี๋ยวพันกันน่าดูเลยเดี๋ยว
Cuk ribu nak royak kito.
คันนี้เล็ก แค่ตะลิบุตุ <laughs> เล็กน่ารัก โห น่ารักโคตรคันนี้
No, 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 betul.
ดูคนขับก่อนนะ โห คนขับก็น่ารัก
Aduh. Kamu undo pun betul sikit. Jangan duduk dalam ni, awi duduk
เฮ้ เสียงนุ่มมาก kereta ไฟฟ้า <laughs> Kereta ไฟฟ้า
Ini dah. Mari betul ni. Oh. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Tak mau tinggi, sikit lagi.
โอ้ น่ารักไอ้เนี่ยbunyi
Ambil, ambil, ambil.
เรียบร้อยครับ เบิกฤกษ์มีดเล่มใหม่ สะบัดมีดไปโดนนิ้วชี้พอดี เลือดไหลเยอะเลย แต่นี้ก็ 18:33 โอเค ชักธงแล้วครับ นี่กางไฟชิด นี่ครับ แคมป์ แคมป์ของแท้ครับ ไม่เคยพร้อม อันนี้ง่ายเสร็จแล้ว เป็นอัตโนมัติ กางปุ๊บเรียบร้อยเลย โอเค เพิ่งมาถึงอีกคันนะครับ ยังมาไม่ครบนะครับ อันนี้เรามาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะครับ
Tapi bule 7 ni beta
น้องใหม่อายุน้อย
Kita buat dengan ni.
Oh.
Beta tak macam dah lah.
Dia rasa mek tak habis dah bulan ni.
Tu kita nak dengar.
Ya.
Nah.
Kita banyak buat dah, molek kita dengar duk ring sikit.
Yalah dah, tu kereta kerja ni kereta beta.
ใครมาก่อนจะเสร็จก่อนนะครับ <laughs> แต่รถตู้ที่ออกสายแคมป์นี้จะจัดเต็นท์ไม่ยากนะครับ แค่กางไฟชีตออก ส่วนที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะพร้อมหมดแล้ว เหลือแต่คันนี้นะครับ ยังไม่เสร็จ <laughs> อ๋อ โอเค เครื่องปั่นไฟติดแล้ว สว่างไสวแล้ว ข้าวมื้อค่ำครับ เป็นข้าวหมกอาหรับ
Boleh makan dah, boleh makan dah.
เพิ่งมา เพิ่งมา เพิ่งมาถึงกี่โมงเนี่ย เกือบ 4 ทุ่ม โอ้ งานเยอะ งานเยอะ แต่มาพร้อมของครับ ผมไม่ถ่ายนะของนะ <laughs> ผมไม่ถ่ายของนะ
Bulan 7 ni kita nak wak งาน Campervan ครั้งที่ 3. Kita wak mari dah ครั้งที่ 1 kita wak Patanago. ครั้งที่ 2 kita wak di เคหะ เคหะ gapo tu? Duk Bumeng gapo? Oh, The River. Kita wak di The River tu tepi Kampung Kerang. ครั้งที่ 2 dah. Tapi kita wak ครั้งที่ 1.
Line. Wi ado Line กลุ่ม dulu.
Line กลุ่ม.
Wi ado Line กลุ่ม.
Yo, yo, dale.
Makan nah.
ต่อครับต่อ ตี 2 แล้ว อ๋อ เพิ่งกางเสร็จ <laughs> นู่น บนหลังคานู่น <laughs> ชิวๆ รถของบังแลนะครับ อุปกรณ์มีกี่ชิ้นนะครับ เอามาใช้ให้หมด
มีทุกอย่างยกเว้นฝีมือ
เหงื่อแตกหมดแล้ว โอเค
สโลแกน ให้มีทุกอย่างยกเว้นฝีมือ
คือสามารถนอนในรถได้แต่ไม่นอน
นอนก็สบาย
สบายสบาย พยายามจะหาอุปกรณ์มาใช้ให้หมด โอเค นี่เรามาดูคันนี้นะครับ นิสสัน
มีอะไรใช้ให้หมดลูกพี่
นี่นิสสัน <laughs> เกาหลังให้ทีที่คัน โอเค นี่ เปิดฝาข้างนะ โอเค ต้องเปิดแฟลชหน่อยนะ
รถคนมีเมีย จ๊ะเอ๋
<laughs> เฮ้ย เซ็กซี่ครับ โอ้ นั่น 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 โอ้โห พาลสไตน์ เออ ลมเย็น เดี๋ยวมันต้องเปิดประตูหลังเลย นี่ เปิดประตูนี่
Tak apa ni.
โอเค โอเค รถนี่สวยมาก สวยมาก สวยมาก นิสสันนะครับ โอเค นี่ ศิลปินครับ ยังไม่จบครับ ศิลปิน อันนี้เลยมั้งครับ หลับไปแล้ว หลับอย่างเดียวไม่พอ มีเสียงด้วย
บ๊ายบาย
กลับไปแล้วหนึ่งครับ ติดธุระ ติดธุระ ต่อมื้อเที่ยงครับ <laughs> ข้าวยังเหลือ โอเค เราเปลี่ยนสถานที่นะครับ มาอยู่ใต้ร่มไม้ ซึ่งเมื่อคืนเรานอนฝั่งนู้นนะ ทางหน้านู้น มันแบบที่โล่งๆ วิวเปิด แต่ตรงนี้มีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้รอบๆ สระน้ำก็สระน้ำเดิม โอเค ดู ดูก่อน ไอ้นี่คืออะไรครับ ซากโบราณ <laughs> เป็นซากโบราณ เออ มีอะไรเปิดให้หมด <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิม สไตล์เดิม ไม่ใส่เสื้อ โอ้โห
อร่อยมากครับ ลายปอดเอฟ
ทอดไข่กระทะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
แต่จะใช้กระทะไหนเนี่ย
กระทะสลิม
โอ้ มาถ่ายทำไมตอนนี้ เขาตอกไม่รู้กี่สิบลูกแล้ว
ตามด้วยมื้อเที่ยง โห แนวอินเดียครับ
ฮะ
มาแคมป์กี่วัน
มาแคมป์ 2
เฮ้ย วันจ้า อันนี้แนวอินเดียนะ ทั้งเหงื่อทั้งอะไร <laughs> กินลงไหมเนี่ย ไข่เจียว ไข่เจียว ว่าข้าวยังเหลือนะเนี่ย นี่ข้าวมีหน่อยนึงได้อยู่ โอเค
อะไรหมดเนี่ย
ดูเชฟก่อน ดูเชฟก่อน หนังแท้
ของแท้แท้ว่ะ
ไข่เจียวเอาดอกดักเว้ย
โอ้ ดูนายช่างครับ ดู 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 พอนี่เหงื่อเต็มเลย <laughs> มันจะกินลงไหมเนี่ย
มา มา
เสร็จแล้วมื้อเที่ยง โดยเชฟอินเดีย <laughs> เอาลูกลูกเหงื่อ
มาจ้า มาจ้า เชฟอินเดียหาได้จ้า มา ติ๊กติ๊กติ๊ก